ทุกคน เดี๋ยวพิธีกรค่ะจะขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์ละกัน Fighting <laughs> ความน่ารักนะคะของงานนี้ค่ะอย่างที่บอกเลยว่านอกเหนือจากนักวิ่งค่ะที่เขาจะมีน้ำใจนักกีฬากันเองแล้วนั้นน่ะเขาก็ยังมีแรงใจแรงเชียร์นะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าเขาจะรู้จักหรือไม่นะคะแต่ก็ส่งแรงใจแรงเชียร์แบบนี้พร้อมที่จะปรบมือให้กับทุกคนเลยค่ะ อีกหนึ่งงานวิ่งดีๆนะคะที่เราจัดกันอย่างต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่หกแล้วค่ะแล้วก็จะจัดไปเรื่อยๆเพราะว่าเสียงตอบรับนะคะในแต่ละปีเนี่ยค่อนข้างที่จะล้นหลามเลยทีเดียวค่ะคนเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะคะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นซึ่งปีนี้ปีที่หกคนเนืองแน่นค่ะ สามพัน ชีวิต สามพัน คนค่ะที่เป็นนักวิ่งอันนี้เน้นย้ำนะคะว่านักวิ่งสมัครกันมากว่า สามพัน คนแต่นอกเหนือจากนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเหล่าชาวแฟนคลับนะคะของเซเลบริตี้ก็ดีของเพื่อนนักวิ่งก็ตามนะคะตอนนี้ค่ะมารวมตัวกันอยู่ที่พัทยาบีชแล้วค่ะ โอ้ยตอนนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะอุ้ยมีเด็กๆเล็กๆด้วยน่ารักมาก น้องๆก็มาร่วมกิจกรรมนะคะเป็นงานที่สามารถร่วมกิจกรรมกิจกรรมกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ It's so amazing if you see about the atmosphere that is the biggest of the running event in Thailand. That is the very hot. And the sea is hotter now. Wow. สู้ๆนะคะนี่ สุดยอดมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะบรรยากาศเริ่มดีเพราะว่าตอนที่เราปล่อยจุดสตาร์ทนะคะพระอาทิตย์เริ่มตกดินค่ะตอนนี้นะคะก็เริ่มลับขอบฟ้าไปแล้วและแน่นอนนะคะนักวิ่งทุกท่านค่ะก็บอกว่าไม่ได้ร้อนเลยเป็นการวิ่งที่แบบสบายๆเย็นๆชิลๆนะคะเป็นอีกหนึ่งงานวิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันเลยค่ะกับงานวิ่ง PATTAYA International Bikini Beach Race สองพันยี่สิบสอง ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะจัดต่อไปนะคะอ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวน้องจะพาทุกท่านนะคะไปชมค่ะกับบรรยากาศนะคะที่เส้นชัยของเรา เอาละตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าใครที่ชมไลฟ์สดกันอยู่ค่ะ เป็นผู้ที่โชคดีมากๆเพราะว่าเราอยู่ชิดติดขอบสนามค่ะคุณ เดี๋ยวเราจะไปดูไปชมนะคะยนโฉมหน้าค่ะของผู้ชนะในงานนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะนักวิ่งค่ะก็เริ่มทยอยเข้าเส้นชัยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะคะสำหรับนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ต้องบอกว่าเป็นการวิ่งที่ยากลำบากมากเพราะว่าขณะที่ดิฉันเดินอยู่นี้นะคะบนพื้นทรายอย่างนี้ยังเดินยากเลยค่ะแต่นี่คือเขาวิ่งวิ่งกว่าห้ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นค่ะต้องฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีแล้วร่างกายของทุกคนเนี่ยก็ต้องแข็งแรงมากๆด้วยและที่สำคัญค่ะวันนี้เราได้เห็นมีอาหารตาเยอะมากนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายค่ะที่มาร่วมกิจกรรมกับเรา ว้าว พูดได้คำเดียวเลยว่าว้าว it's so amazing จริงๆว้าวตอนนี้นะคะก็มีพี่ผู้เข้าเส้นชัยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ บรรดานักวิ่งของเรานะคะก็ได้เริ่มเข้าเส้นชัยกันแล้วเรียบร้อย แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าในงานวิ่งของเราค่ะก็จะมีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะจากหลากหลายสำนักเลยค่ะพี่ๆช่างภาพนะคะที่มาคอยเก็บภาพบรรยากาศค่ะภาพนักวิ่งซึ่งถ้าหากท่านใดนะคะที่ติดตามค่ะเซเลบนักวิ่งหรือว่าเน็ตไอดอลนักวิ่งของเรากันอยู่ค่ะก็สามารถไปติดตามภาพสวยๆชมภาพสวยๆกันได้ด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้ค่ะเรามี Fujifilm นะคะที่เป็นอีกหนึ่งช่างภาพหนึ่งบริษัทค่ะที่จะมาร่วมเก็บภาพบันทึกความทรงจำดีๆแบบนี้ภายในงาน PATTAYA International Bikini Beach Race สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตอนนี้นะคะนักวิ่งของเราก็เข้าเส้นชัยกันมาแบบเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะที่เราส่งต่อและมอบให้กับทุกท่านนะคะว่าเราได้สำเร็จภารกิจไปอีกหนึ่งแล้วสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ใครที่ชมอยู่นะคะปรบมือกันได้ส่งไลค์ส่งกำลังใจส่งหัวใจแบบรัวๆได้เลยให้กับนักวิ่งของเราค่ะ ตอนนี้นะคะมาแบบเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลยค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับสปอนเซอร์ผู้จัดใจดีค่ะที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะไม่ว่าจะเป็นบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาแห่งนี้นะคะเมืองพัทยาค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาพัทยาค่ะและสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาค่ะบริษัทซิงค์คอร์ปอเรชั่นจำกัดน้ำมันมวยเครื่องดื่มสปอนเซอร์ ซี พี Magic High Protein แล้วก็ยังมีสปอนเซอร์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะที่วันนี้มาร่วมออกบูธจัดกิจกรรมค่ะให้ทุกๆท่านนักวิ่งทุกคนค่ะไปร่วมสนุกกันได้แล้วก็รับของขวัญสุดพิเศษแบบฟรีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มหรือว่ากระเป๋าสวยๆวันนี้มีเพียบเลยค่ะจากเหล่าบูธสปอนเซอร์ของเรานะคะ โอ้โห ตอนนี้เหงื่อชุ่มเลยค่ะ แต่ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะสดชื่นหลังจากที่แบบวิ่งเสร็จเหนื่อยๆนะคะ เพราะว่าแอบบอกนิดนึงว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบการวิ่งมากเป็นพิเศษเหมือนกัน แต่หลังๆมาอาจจะไม่ค่อยได้วิ่งนิดนึงนะ วันนี้มาไม่ทันสมัครไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันงานหน้านะคะ ปีหน้าจัดต่ออย่างแน่นอนไม่รอแล้วนะจ๊ะ ไหนใครบอกว่างานนี้ไม่ใหญ่แน่นะวิ มันใหญ่มากค่ะคุณ นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศชมหน้านะคะของนักวิ่งของเราค่ะจากหลากหลายประเทศค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นเหรียญค่ะที่ทุกท่านนักวิ่งทุกคนค่ะจะได้รับภายในงานของเราแอบให้ดูนิดนึงนี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะมีมีบันทึกให้เลยนะว่าเป็นงานอะไรแบบไหนนี่ค่ะ ด้านหน้าเขียนเลย Central Pattaya PATTAYA International Bikini Beach Race สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนี่ อันนี้จะเป็น ห้า กิโลเมตรนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรมติดตามกันได้นะ อย่าลืมเลยค่ะ โอ้ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเริ่มมากันแบบเรื่อยๆแล้ว แล้วก็เราก็จะมีเหล่าทีมงานค่ะ หนุ่มหล่อสาวสวยที่จะคอยแจกเหรียญให้กับทุกท่านเพื่อเป็นรางวัลพิเศษนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าเส้นชัยไม่ได้เป็น the winner ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่ายังมีนะคะอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ ในอีกหนึ่งสนามนะคะของหลากหลายท่านที่เป็นนักล่ารางวัล แล้วก็เป็นรางวัลชีวิต เพราะว่าเราจะมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็สุขภาพดีไปด้วยกันค่ะอันนี้ทีมงานบอกว่าเดี๋ยวให้ เอ็ม ซี ใส่เลย <laughs> ไม่ต้องวิ่งก็ใส่ได้นะ <laughs> แอบดูนิดหนึ่งโอเค มาแล้วค่ะบรรยากาศความสนุกสนานค่ะ กับความแบบความมัน และที่สำคัญคือเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์รอทุกท่านอยู่ค่ะ ก็ติดตามชมกันได้ แล้วก็อย่าลืมว่าวันนี้หลังจากที่ทุกท่านชมไลฟ์สดนี้อยู่นะคะ แล้วอยู่ใกล้ๆชายหาดพัทยา อย่าลืมแวะมาค่ะ ร่วมงานเพราะว่าเรายังมีมินิคอนเสิร์ตค่ะ จากคุณสงกรานต์เตชะณรงค์นั่นเองค่ะ So everyone, if you want to come and join us, we also have the mini concert from คุณสงกรานต์เตชะณรงค์ that is very famous artist in Thailand. If you want to join us, please come. ตอนนี้เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ ใครที่สนใจค่ะ อยากจะร่วมกิจกรรมเน้นอีกรอบเน้นหลายๆ รอบเลย เพราะว่าเรายังมีพื้นที่ว่างบริเวณด้านหน้าหาดของเรากันอยู่นะคะเอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่างานของเราค่ะ เป็นงานที่รวบรวมเหล่าเซเลบดารานักวิ่งนะคะ และที่สำคัญมิสแกรนด์วันนี้นะคะ คุณน้ำทิพย์มิสแกรนด์ค่ะไทยแลนด์ชลบุรีจริงๆต้องบอกว่าเป็นมิสแกรนด์ชลบุรีนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง มาร่วมงานร่วมกิจกรรมกับเราด้วยเป็นสีสันนะคะ แล้วก็ยังมีมิสแกรนด์ชลบุรีค่ะ ที่เราจะเริ่มจัดประกวดในเดือนหน้านะคะ ก็จะมาร่วมสร้างสีสันด้วย อันนี้มากันแบบเป็นทีมเลยค่ะ จับไม้จูงมือกันมา แล้วก็ยังมีเราเน็ตไอดอลนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยติดตามกันอยู่ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอเจอกันนะคะ และตรงนี้นะคะก็ จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศค่ะ ที่รอทุกท่านกันอยู่นะคะสำหรับใครที่อยากเห็นโฉมหน้าแล้วค่ะ กับผู้ที่เป็น The Winner เข้ามาเป็นท่านแรก แล้วก็ได้รับรางวัลกันไป ซึ่งรางวัลในงานของเราค่ะ ไม่ใช่มูลค่าน้อยเลย มูลค่ารวมแล้วกว่า สองแสน บาทด้วยกันค่ะ และบริเวณบรรยากาศนะคะ รอบๆชายหาดพัทยาค่ะ เราก็จะมีจุด backdrop นะคะ ให้ทุกท่านได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกกันด้วยค่ะ ใครที่มาถึงในงานของเรานะคะ ก็ห้ามพลาดเลยที่จะต้องแวะเวียนกันมาร่วมเก็บภาพความทรงจำว่าครั้งหนึ่งค่ะ เราอยู่แล้วก็มาสร้างประวัติศาสตร์นะคะ สร้างความแซ่บและทำให้ชายหาดพัทยาแห่งนี้ ไฟลุกไปด้วยกันค่ะภายในงาน PattayaInternational BikiniBeachRace สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ แล้วก็เน้นย้ำเลยว่าในงานนี้ยังไม่จบเพียงแค่นักวิ่งมาถึงเส้นชัย เพราะว่าเรายังมีความสนุกค่ะ รอทุกท่านอยู่กับมินิคอนเสิร์ตนะคะ จากคุณสงกรานต์เตชะณรงค์และยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษค่ะ ที่รอทุกท่านอยู่เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยใครที่ดูไลฟ์สดอย่าเพิ่งออกไปไหน ร่วมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจค่ะ ให้กับเหล่านักวิ่งของเราในงานนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังของดิฉันอย่างที่บอกนะคะว่าตรงนี้ก็คือเป็น backdrop ค่ะ ที่ทุกท่านสามารถมาเก็บภาพความทรงจำกันได้เลยว่าครั้งหนึ่งเราได้มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์กันที่งานแห่งนี้ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณเลยสำหรับสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะ เอาล่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะอีกหนึ่งนักวิ่งของเราที่เป็น The Winner ใช่ไหมคะอ่ามาแล้วค่ะ The Winner สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นยังไงคะเหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยดีครับ ไม่เคยวิ่งบนชายหาดมาเลย
โอ้ แตกต่างปกติคือเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว
เป็นนักวิ่งครับ วิ่งถนน
วิ่งถนน วิ่งถนนกับวิ่งชายหาดแตกต่างกันยังไงคะ
แรงทรายมันซับน้ำหนักไปเยอะครับทำให้แรงวิ่งมันน้อยลง ว
เอิ่อ
งช้าลงกว่าเดิมเยอะครับ
ค่ะเพราะขนาดหนูเองเนี่ยเวลาที่เดินเนี่ยหนูยังรู้สึกแบบมันเดินยากเดินลำบากแต่นี่คือวิ่ง คิดว่าตัวเองทำเวลาได้ดีไหมคะวันนี้
ก็ ถือว่าน้อยกว่าวิ่งถนน แต่ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีครับ
อ่ารู้สึกดีใจไหมคะ
ดีใจครับผม
ค่ะ
ได้
แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาวิ่งที่นี่แล้วก็เป็น The Winner ด้วย
อ๋อ ก็ รู้สึกว่า คนมาร่วมงานเนี่ยเยอะมาก แล้วแต่ละคนก็ให้ความร่วมมือ แต่งกายได้เข้ากับธีมมาก แล้วก็แข่งกันไม่มียอมแพ้ใครเลยครับ
เออนะคะ อันนี้ต้องถามก่อนว่ายังไม่ได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเลยนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางแฟนเพจของเราทั้งสองเพจเลย เพจเซ็นทรัลพัฒนาด้วย แล้วก็เพจพัฒนา International Bikini Beach Race นะคะเขาก็ชมอยู่กว่าแบบหลายพันคนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานะคะสัมภาษณ์นิดนึงว่าเอ๊ะชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหน แล้วก็ที่สำคัญคือมางานนี้ เพราะว่างานนี้ของเราจัดเป็นปีที่หกแล้ว มากี่ปีแล้วอ่ะ
จริงผมธวัชชัยลีลาวิทยานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธนะครับ มาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นแพทย์ฉุกเฉินนะครับ มาปีนี้เป็นปีแรก เนื่องจากว่ามีคนชวนมาสมัคร แล้วรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจ ก็เลยอ่ะลงดูสักครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกประทับใจมากเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยได้ข่าวว่าเซ็นทรัลพัฒนาพัทยาด้วยนะคะ เขาจะจัดงานนี้อีก คิดว่าปีหน้าจะมาคว้าแบบรางวัลอีกไหมคะ
ไม่พลาดแน่นอนครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวยังไงนะคะ ตอนนี้ฝากนะคะ ทิ้งท้ายกันสักนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้มาร่วมงาน แล้วก็อยากมาร่วมงานในปีหน้า เดี๋ยวยังไงฝากด้วยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาร่วมงานปีนี้นะครับ แต่ไม่ได้มาถือว่าคุณพลาดนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ผมรับรองว่าสนุกมันละลานตาแน่นอนครับ
ค่ะและนี่ก็คือ The Winner ของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้โห เห็นชมหน้ากันแล้ว สุดยอดมากๆเลย อุ้ยอุ้ยขนลุกมากนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห แค่เห็นก็แบบว่าตื่นเต้นเหมือนแบบไปอยู่ต่างประเทศ เวลาที่เขาจัดงานแบบนี้เนี่ยคือมีแต่ต่างประเทศเนาะ ประเทศเราไม่ค่อยจัด แต่ปีนี้คือเราจัดเป็นปีที่ หก แล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาทักทายนะคะ ชาวแฟนเพจของเรากันนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
พี่เล็กครับ
อ่าชื่ออะไรนะคะ
พี่เล็กครับ
พี่เล็กอ่ะพี่เล็กมาจากไหนคะ
มาจากจันทบุรีครับ
อ๋อ มาจากจังหวัดจันทบุรีก็ไม่ไกลไม่ไกลมากนะคะ จากตรงนี้รู้จักงานนี้ได้ยังไงคะ
ก็พี่มาวิ่งทุกปีอะครับ
อ่า
ครับ
อ่ะแล้วปกติคือเป็นนักวิ่งอยู่แล้วไหมคะ
ใช่
แล้วรู้สึกว่าการวิ่งปกติกับการวิ่งที่ชายหาดเนี่ยต่างกันไหมคะ
ต่างครับ
ต่างกันยังไง
ชายหาดเหนื่อยมาก เหนื่อย
<laughs> ชายหาดเหนื่อยมากแต่พี่ดูไม่เหนื่อยเลยวันนี้เออคิดว่าเป็นยังไงคะวันนี้ทำเวลาได้ดีไหมคะ
<laughs> ก็โอเคอยู่นะครับสามสิบนาที
สามสิบนาที ห้า กิโลเมตร ว้าว และที่สำคัญคือวิ่งบนทรายเนี่ยอันนี้คือความยากนะคะ แล้ววันนี้นะคะเป็นที่สองไหมคะที่เข้ามา
<laughs> ไม่ไม่
อ่าแต่ก็คือแบบว่าคิดว่าไม่ใช่ที่สองแต่ว่าเป็นที่หนึ่งในใจหลาย ๆ คนแน่นอน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีคณะกรรมการที่จะแบบมาตัดสิน costume ด้วย ถูกไหมคะ คิดว่าวันนี้การแต่งตัวของเราจะชนะใจกรรมการไหมคะ
อ่าไม่ไม่รู้อะครับ